ขอแลกทั้งใจแค่ได้รัก
ผมจะออกไปตามหาดร.เพวา
หนูจะไปด้วยค่ะ
ข้างนอกไม่ปลอดภัย ท่านออกไปจะตกเป็นเป้าให้ฟาโรห์เปล่าๆปล่อยเป็นหน้าที่ของแทนดีกว่าครับ
ท่านศาสตราจารย์แทนออกไปนานมากแล้วนะ และป่านนี้ก็ยังไม่ติดต่อกลับมา ผมเกรงว่า
ถ้าแม้แต่ฮีโร่ยังไม่กลับมา แล้วมนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราจะทำอะไรได้
จะทำอะไรได้ล่ะคะนอกจากสวดมนต์นะคะก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครองคนดีด้วยเถอะค่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ไม่ต้องตกใจ แค่อากาศถูกแหวกผ่าน แทนกำลังกลับมา
คุณแทน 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 นี่คุณแทนคะด็อกเตอร์เป็นอะไรคะ
ศาสตราจารย์ครับ ช่วยแม่ผมด้วยครับ แม่โดนทำร้าย
ชีพจรอ่อนมาก รีบพาเข้าไปข้างในเร็ว
คุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
อวัยวะภายในบอบช้ำมาก เหมือนถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
แทน เป็นฝีมือของไอ้ฟาโรห์ใช่ไหม
ถ้าเป็นฟาโรห์ก็ยังดีสักกว่า
คุณหมายความว่ายังไงคะ ถ้าไม่ใช่ฟาโรห์ แล้วใครล่ะคะ ที่จะทำให้แม่คุณบาดเจ็บได้ถึงขนาดนี้
คนที่แม่เป็นห่วง ห่วงยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง
คุณแทนคะคุณแทนอย่าบอกนะคะว่านี่คุณไทยเป็นคนทำนะคะ
เป็นฝีมือไทยเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าไทยจะทำร้ายแม่ตัวเองได้ลงคอ
ไม่ใช่ฝีมือไทย แต่เป็นฝีมือฮันเตอร์ต่างหาก
ฮันเตอร์
แม่ แม่
ช่วยไม่ได้ อย่ามาปกป้องศัตรูของเราอ่ะ ก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
ขณะนี้ฟาโรห์ได้ออกหมายจับประธานาธิบดีที่ได้หลบหนีไปเมื่อวันก่อน โดยตั้งเงินรางวัลนำจับไว้เป็นจำนวนสูงถึง1 ล้านเหรียญทำให้ผู้คนพากันออกมาตามหาตัวประธานาธิบดีผู้สูญหายกันให้ทั่วเมือง
ถ้าท่านประธานาธิบดี บริสุทธิ์ใจซื่อมือสะอาดจริงแล้วก็ ทำไมต้องเลือกที่จะหลบหนี ไปซุกซ่อนอยู่ในหลืบในซอก หรือว่าที่จริงแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นอาชญากรปล้นแผ่นดิน อย่าคิดว่าทำร้ายแผ่นดินแล้วจะหลบหนีไปได้นะ ผมนี่แหละจะตามไล่ประธานาธิบดีชั่วมาลงโทษให้จงได้เลย
นี่ฟาโรห์ นี่มันคิดจะใช้ประชาชนของฉันมาตามล่าตัวฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่ถ้าผอ.อาทิตย์ยังอยู่นะคะคงไม่ปล่อยให้ฟาโรห์ซ่าขนาดนี้หรอกค่ะ
บ้านเมือง สูญเสียคนดีให้กับฟาโรห์ไปคนแล้วคนเล่า
เราจะปล่อยให้ฟาโรห์ครองประเทศอีกนานแค่ไหนคะ
ฟาโรห์กำลังแข็งแกร่ง ไม่ใช่เวลาที่ดีที่เราจะไปตอบโต้ ดร.เพวากำลังบาดเจ็บ จิตใจของแทนก็ไม่นิ่งพอที่จะต่อสู้กับใคร
ถ้าฟาโรห์มันรู้ ว่าพวกเรากำลังอ่อนแอ มันต้องโจมตีเรา เร็วๆนี้แน่